สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกกันต่อเลยค่ะ ความจริงจะโทษที่ฮ่องเต้ไร้น้ำใจคงไม่ได้ ก่อนหน้านี้ใครใช้ให้เหล่าพระสนมหลบเลี่ยงเขา เล่ากับเจออสรพิษ แล้วไปประจบเอาใจไทเฮากลับพระชายาขององค์ชายทั้งหลายที่ตำหนักฉางเล่อทุกวันเล่า ซ้ำยังพยายามถือหางพระนัดดาอีก บัดเนี้ยไทเฮาล้มแล้ว คิดจะเปลี่ยนท่าทีใหม่ถึงจะเสียใจก็สายไปเสียแล้ว หลังจากวันนี้ไปฮองเฮาได้ให้ขันทีไปส่งแผ่นป้ายที่ตำหนักเว่ยหยางทุกวัน หากฮ่องเต้อารมณ์ดีก็จะตรงไปที่ตำหนักเจียวฟาง แต่หากอารมณ์ไม่ดีก็จะเผาแผ่นป้ายทิ้งทั้งหมด จากนั้นก็ไประเบิดโทสะกับฮองเฮา ฮองเฮาก็ช่างเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม แม้จะถูกด่าจนน้ำตานองหน้าวันรุ่งขึ้นสมควรจะทำเช่นไร ก็ทำเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้จึงทะเลาะกับฮ่องเต้บ่อยครั้ง จนทำให้จงซื่อต้องขอเข้าเฝ้าหลายครั้ง ขอให้นางอย่าได้ตรงไปตรงมามากนัก ให้นุ่มนวลอ่อนโยนผ่อนตามฮ่องเต้บ้าง เหล่าขุนนางได้ยินข่าว ความสัมพันธ์ระหว่างฮ่องเต้กับฮองเฮาเช่นกัน ในใจไม่มีผู้ใดไม่ทอดถอนใจกับความรู้ความสามารถ ความยึดถือคุณธรรม สุภาพมีมารยาทและความใจกว้างของฮองเฮา ทว่าฮ่องเต้มิใช่คนที่ลุ่มหลงอิสตรี ถึงขั้นรังเกียจสาวงามด้วยซ้ำ เรื่องนี้เป็นความลับที่ใครๆต่างรู้กันมานานแล้ว เขาไม่ชอบไปหาเหล่าพระสนม ถือเป็นเรื่องปกติอย่างยิ่ง มิใช่วันสองวันจะสามารถเปลี่ยนได้ทันทีโชคดีที่ฮองเฮาอดทนยิ่ง แต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับฮ่องเต้ในยามนี้ คือพระโอรสองค์โต รอให้ฮองเฮาตั้งครรภ์แล้ว ค่อยเตือนอีกครั้งก็ยังไม่สาย ในขณะที่ฮองเฮาเกลี้ยกล่อมฮ่องเต้ ก็ยังได้ปล่อยนางกำนัลขันทีจำนวนมาก กลับไปอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว จากการกระทำนี้ทำให้ได้รับเสียงชื่นชมจากเหล่าขุนนางกับราษฎร จากนั้นนางก็ส่งเสริมให้ประหยัด โดยเริ่มลดค่าใช้จ่ายสองในสามส่วนของตำหนักเจียวฟาง สวมเสื้อผ้าเรียบง่าย ประดับเพียงปิ่นเงิน และกินอาหารง่ายๆ ส่วนพระสนมอื่นๆมิกล้าข้ามหน้าข้ามตานาง ค่อยๆลดการใช้จ่ายและกำลังคนลง ทำให้ท้องพระคลังประหยัดเงินก้อนใหญ่ สองเดือนต่อมาชื่อเสียงความมีคุณธรรมของฮองเฮา ก็ยิ่งอย่างรากลึกลงไปในใจของผู้คนจนมิอาจสั่นคลอน ภายในตำหนักซวงอิ่น เสินเจียหวีสวมเสื้อผ้าฝ้ายหยาบและปักปิ่นไม้อันหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหน้าต่างแล้วเหม่อมองออกไปไกล เติงสีวิ่งเข้ามาอย่างรีบร้อนกล่าวว่าพระสนมพนัดดาหกถึงแก่กรรมแล้วถึงแก่กรรมจริงๆเพคะยามนี้พระชายาขององค์ชายใหญ่กันแสงจนเป็นลมไปแล้วเพคะ เจ้าพูดว่าอะไรนะเซินเจียอีไม่ระวังทำเล็บมือหักนิ้วหนึ่ง พระศพของพนัดดาหกถูกส่งกลับตำหนักแล้วหม่อมฉันไปรับองครักษ์รับจากไทเฮาอีกครึ่งหนึ่งเกือบถูกนางเอาไม้เท้าตีจนตายแล้วเพคะถ้ามิใช่เพราะฮองเฮาเสด็จไปร่วมพิธีพระศพวันนี้หม่อมฉันก็คงไม่ได้กลับมาแล้วเพคะ เติ้งสี่กล่าวอย่างหวาดกลัวว่าพนัดดาหกถึงแก่กรรมแล้วจริงๆไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาดเพคะเซินเจียหวีนั่งนิ่งไม่ไหวติงอยู่ครู่หนึ่งกัดฟันกล่าวว่าข้าจะไปดูด้วยตนเองเมื่อเดินไปถึงหน้าประตูก็หยุดชะงักรอให้ไว้อะไรแล้วค่อยไปเถิดยามนี้ทุกคนต่างอยู่ให้ห่างจากตำหนักช้างเล่อราวกับหลบเลี่ยงอสรพิษ หากข้าไปตามลำพังเกรงว่าจะทำให้คนละแคะระคายเอาได้ยิ่งกว่านั้นไทเฮาก็กำลังกริ้วคงไม่มีทางรับสั่งกับข้าดีๆแน่ เป็นครั้งแรกที่นางเผยสีหน้ามึนงงออกมา พึมพำว่าเติ้งสี่ต่อจากนี้พวกเราจะใช้ชีวิตอย่างไรสายลับที่เพิ่งได้มาอยู่ในมือชั่วพริบตาเกือบครึ่งหนึ่งถูกส่งออกจากวังไปแล้วส่วนที่เหลือเพราะเกรงกลัวอำนาจของฮองเฮาจึงมิกล้าก่อความวุ่นวายมิเช่นนั้นจะถูกย้ายจากตำแหน่งเดิมให้ไปอยู่ในที่ที่ไม่สะดุดตาทำให้มิอาจใช้งานได้ แม้แต่องครักษ์ลับห้านายนี้หลังจากที่พระนัดดาหกถึงแก่กรรมอาจถูกไทเฮาเรียกกลับไปก็เป็นได้หากไทเฮากล่าวโทษว่านางทำให้พนัดดาหกตายคนเหล่านี้ไม่เพียงมิอาจใช้งานได้แต่หากยังอยู่ข้างกายต่อก็จะกลายเป็นยันเร่งเอาชีวิต ตั้งสีกล่าวอย่างลนลานว่าพระสนมหรือท่านจะเก็บตัวเงียบๆไปก่อนดีเพคะ ยามนี้คนในวังน้อยลงเห็นใครก็สามารถจดจำได้อย่างรวดเร็วใครอยู่ในโอวาทใครปริ้นปล้อนฮองเฮาทอดพระเนตรแวบเดียวก็มองออกอย่างทะลุปรุโปร่งพวกเราอย่าได้ทำตัวโดดเด่นสะดุดพระเนตรของพระนางเลยเพคะ ท่านพยายามส่งเครื่องแล้วดูว่าจะบังเอิญเข้าเฝ้าฮ่องเต้ในอุทยานหลวงได้หรือไม่จะดีกว่านะเพคะเซินเจียอีหรือค้นสินเดิมกล่าวเสียงเย็นว่าแต่งตัวหรือแป้งชาติไม่มีแล้วเครื่องประดับอัญมณีก็มิอาจสวมใส่ออกไปได้จะให้ข้าแต่งตัวอย่างไร เช่นนั้นก็รอให้วันใดฮ่องเต้ทรงนึกขึ้นได้และทรงพลิกแผ่นป้ายของท่านเถิดเสียงของเติ้งสี่ค่อยๆเงียบหายไปก่อนเผยสีหน้าเศร้าโศกออกมา ไฉนเลยฮ่องเต้จะพลิกแผ่นป้ายของพระสนม ทุกครั้งที่ทะเลาะกับฮองเฮาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็จะมาระบายอารมณ์กับทุกตำหนัก โดยการลดค่าใช้จ่ายของทุกตำหนักลง แน่นอนว่าตำหนักเจียวฝางถูกลดหนักยิ่งกว่า พระสนมคนอื่นๆต่างเจ็บปวดจนพูดไม่ออก ซับน้ำตาทุกวัน แต่ฮองเฮากลับทำเราไม่รู้สึกรู้สา แต่งกายและกินอยู่อย่างเรียบง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่กี่วันก่อนยังให้คนยกกี่ทอผ้าเข้าไปในตำหนักเจียวฝาง เพื่อเตรียมทอผ้าให้ตนเอง ไฉนนางถึงทนได้นะ เซินเจียหวีอดยอมรับถึงความเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ของฮองเฮาไม่ได้ ตัดสินใจเด็ดขาด มิใช่คนธรรมดาที่ทำได้ รอให้ฮ่องเต้ทรงพลิกแผ่นป้ายหรือ เช่นนั้นมิสู้ไปสืบว่าฮ่องเต้เสด็จไปที่ใดไม่ดีกว่าหรือ เซินเจียหวีกัดฟันกล่าวว่าเจ้าไปยกกี่ทอผ้าเข้ามาหลังหนึ่ง ข้าจะทอผ้าให้ฮ่องเต้ด้วยตนเองพับหนึ่ง เพื่อเป็นของขวัญวันคล้ายวันประสูติของพระองค์ พระสนมท่านทอเป็นหรือเพคะ เติงสีสงสัยยิ่ง ไม่เป็นก็ต้องหัด แม้จะทอได้ไม่ดีแต่ก็เป็นความจริงใจของข้า รีบไปเร็วเข้า เซินเจียหวีกล่าวเร่ง ไม่ง่ายเลยกว่าเติ้งสีจะขนกี่ทอผ้าเข้ามาได้ ส่วนพระสนมคนอื่นๆก็เลียนแบบ เมื่อก่อนยามเดินอยู่ในวังมักจะได้ยินแต่เสียงสะดีดสะดิ้ง ยั่วยวน แต่ยามนี้กลับมีแต่เสียงทอผ้า ดังฉึกฉักฉึกฉัก หลังจากที่กวนซูอี้เตรียมพิธีศพของพระนัดดาหกเสร็จแล้วก็สั่งให้หมอหลวงไปรักษาไทเฮาที่กระอักโลหิต จนเป็นลมหมดสติ ยามนี้ถึงได้กลับมาทอผ้าที่ตำหนักเจียวฝางต่อ นางค่อยๆจัดเรียงเส้นด้าย ขณะจะเหยียบคานเหยียบก็เห็นฮั่วเซิงเจ๋อสาวเท้าเดินเข้ามา ยิ้มถามว่าฮูหยินเจ้ารับปากว่าจะทำเสื้อให้เรา เมื่อไหร่ถึงจะเสร็จหรือ ผ้ายังทอไม่เสร็จยังต้องใช้เวลาอีกมากเพคะ หากท่านไม่มีอะไรทำมิสู้พระราชทานพระเมตตาอย่างทั่วถึง โดยแวะไปประทับในแต่ละตำหนักแทน กวนซูอี้กล่าวจนติดเป็นนิสัย ฮั่วเซิงเจอไม่โมโหและไม่ได้ไม่สบายใจเหมือนคราแรกอีก กลับคิดว่าเป็นความสุนทรีอย่างหนึ่ง เขาเข้าไปโอบกอดนางแล้วหอมนางสองที ก่อนหัวเราะเสียงดัง ทุกครั้งที่เจ้าพูดประโยคนี้ในใจกับร่ำไห้อ้อนวอนเราให้อยู่ต่อ เราจะขัดความต้องการของเจ้า แล้วทำให้เจ้าเสียใจได้อย่างไร เราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปเพาะปลูกที่ลานด้านหลัง อีกประเดี๋ยวเจ้าค่อยส่งน้ำชาสมุนไพรไปให้เรา อย่าตากแดดนานเกินไปนะเพคะจะได้ไม่เป็นไข้กวนซูอี้กำชับอย่างกระตือรือร้น เข้าใจแล้วครั้งหน้าที่ท่านตาเข้าวังเจ้าให้เขานำเมล็ดพันธุ์องุ่นของดินแดนตะวันตกเข้ามาด้วยเราจะทำซุ้มเถาองุ่นให้เจ้าคิมหันตฤดูก็สามารถหลบร้อนแล้วพอถึงวัดสันตฤดูก็จะได้กินองุ่นขณะฮั่วเซิงเจ๋อพูดก็ถอดเสื้อคลุมมังกรออกแล้วเปลี่ยนเป็นเสื้อเนื้อหยาบนับแต่นายท่านผู้เฒ่าจงเข้าวังหลวงฮั่วเซิงเจ๋อก็ได้รู้ถึงความสามารถในการเพาะปลูกที่น่าทึ่งของเขาจึงเชิญเขามาพูดคุยทุกวันจากนั้นส่งเขาไปชี้แนะวิธีการเพาะปลูกให้ขุนนางท้องถิ่นต่างๆ เขาเองก็ได้เรียนรู้มาบ้างจึงเริ่มเพาะปลูกพืชผักผลไม้ที่สวนบุปผาหลังตำหนักเจียวฝางหลายแปลงการกระทำนี้ได้รับเสียงชื่นชมจากเหล่าขุนนางอย่างมากและเล่าลือไปถึงหูของราษฎรทำให้ภาพลักษณ์ของฮ่องเต้ผู้มีเมตตาดีขึ้นอีกหลายส่วนตำหนักเจียวฝางยามนี้สามารถเลี้ยงตนเองได้ไม่จำเป็นต้องให้กรมวังจัดสรรค่าใช้จ่ายให้อีกหลังจากที่กวนซูอี้ทอผ้าเสร็จชิ้นหนึ่งก็ชงชาสมุนไพรที่ดับร้อนส่งไปยังลานด้านหลังตำหนักเห็นฮั่วเซิงเจ๋อถลกขากางเกงมาถึงหัวเข่ามือถือจอบขุดดินก็มองอย่างเหม่อลอยคู่หนึ่ง ที่แท้คำมั่นสัญญาที่เขาเคยพูดไว้ล้วนเป็นความจริงทั้งหมด แม้พวกเขาจะเป็นถึงฮ่องเต้กับฮองเฮาและแม้พวกเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในวังหลวงก็สามารถใช้ชีวิตดังคู่สามีภรรยาธรรมดาได้ไม่ต้องขุดแล้วรีบมาพักก่อนเถิดหลังจากได้สตินางยิ้มและโบกมือให้ฮั่วเซิงเจ๋อ เพิ่งก้าวได้สองก้าวพลันรู้สึกว่าภาพเบื้องหน้าเป็นสีดำเกือบจะเป็นลมนางคว้าจับเสาแล้วอาเจียนออกมา ฮั่วเซิงเจ๋อตกใจจนสะดุ้งโยงทิ้งจอบแล้วรีบวิ่งเข้าไปอุ้มนางทันที ร้อนใจราวกับมดบนกระทะร้อนพอจินจือได้ยินเสียงก็วิ่งเข้ามาจับชีพจรจากนั้นหัวเราะฝ่าบาทฮ่องเฮาทรงพระครรภ์แล้วเพคะหลังจากที่รู้ข่าวว่ากวนซูอี้ตั้งครรภ์ฮั่วเซิงเจ๋อก็แทบไม่เชื่อหูตนเองเพื่อเป็นการยืนยันเขาให้ป่ายฟูไปตามเหล่าหมอหลวงมาจับชีพจรอีกทีกวนซูอี้นั่งอยู่บนตั่งอย่างทึมทื่อแววตาว่างเปล่าไม่รู้ว่ากำลังคิดถึงอะไรบรรดาหมอหลวงหมุนเวียนกันเข้าไปจับชีพจรและตรวจอยู่หลายรอบแล้วหาลือกันเสียงแผ่วเบาอยู่ครู่หนึ่งก่อนเดินตรงไปหาฮ่องเต้ที่จ้องเขม็งเปล่งเสียงพร้อมกันว่า ยินดีกับฝ่าบาทด้วยพะยะค่ะ ฮองเฮาทรงมีข่าวดีแล้ว ยามเนี้ยทรงพระครรภ์ได้สามเดือน พระครรภ์แข็งแรงดีพะยะค่ะ ก่อนหน้านี้มีพระอาการเวียนพระเศียร ทรงพระอาเจียนเป็นเรื่องปกติของพระครรภ์ไม่จำเป็นต้องเสวยโอสถ เพียงบำรุงด้วยพระกยาหารก็พอพะยะค่ะ ตั้งครรภ์สามเดือนแล้วหรือ ฮั่วเซิงเจ๋อถามยืนยันอีกครั้ง คำนวณดูแล้วหรือจะตั้งครรภ์ตั้งแต่วันที่พวกเขาแต่งงาน เร็วอย่างยิ่ง คิดได้เช่นนี้เขาอดยกมือกุมขมับไม่ได้ รู้สึกวิงเวียนศีรษะ ฝ่าบาทเป็นอะไรหรือพะยะค่ะ เหล่าหมอหลวงเห็นสีหน้าฮ่องเต้ไม่ดีนัก ก็รีบเข้ามาสอบถาม เราไม่เป็นอะไร ฮั่วเซิงเจอค่อยๆโบกมือ แล้วหันมามองฮูหยินที่มีสีหน้าสับสนงุนงงเช่นเดียวกัน ก่อนกล่าวอย่างดีใจว่าฮูหยิน เจ้าได้ยินหรือไม่เจ้าตั้งครรภ์แล้ว เจ้าเป็นแม่คนแล้ว ส่วนเราก็จะเป็นพ่อคน พวกเราจะมีลูกน้อยกันแล้ว กล่าวจบก็อดหัวเราะเสียงดังไม่ได้ ออกคำสั่งว่าตกรางวัลให้เหล่าหมอหลวง ตกรางวัลให้ทุกคนในตำหนักเจียวฟาง ตกรางวัลให้ทุกคนในวัง ป่ายฝูไปเปิดคลังสมบัติส่วนตัวของเรา แจกเงินเลย รีบไป ป่ายฝูมีความสุขยิ่ง รีบวิ่งออกไปทันที พวกหมอหลวงรีบคุกเข่าขอบพระทัย ใบหน้าเหี่ยวๆยิ้มจนแก้มปริ ในที่สุดฝ่าบาทก็มีรัชทายาทแล้ว แต่หวังว่าฮองเฮาจะมีโอรส จะได้แก้ไขปัญหาเรื่องผู้สืบทอดของแคว้นเว่ย ฮวยเสิงเจอคิดจะเข้าไปอุ้มฮูหยินด้วยความดีใจ เพิ่งเอามือวางบนไหล่ของนาง ก็นึกขึ้นได้ว่ายามนี้นางกำลังตั้งครรภ์ มือเขาราวถูกถ่านไฟลวก รีบดึงกลับมาทันที กลัวว่าจะทำให้เส้นผมของนางหลุดร่วง เขาพยายามปลอบกวนซูอี้ที่มีน้ำตาเอ่อคลอ เอาผมทัดหูให้นาง ก่อนหันหน้าไปสั่งว่าจินจือหมิงหลัน มัวตะลึงอะไรกันอยู่ ยังไม่รีบไปแจ้งข่าวดีที่จวนราชครูอีก คนทั้งสองพยักหน้ายิ้ม ครั้นได้รับคำสั่งก็ออกจากวังทันที เมื่อไล่คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจนหมดแล้ว ห้วยเซิงเจอคิดจะแบ่งปันความสุขนี้กับนาง กลับเห็นนางกระพริบตาปริบๆ แล้วล่ำไห้เงียบๆ ฮูหยินเจ้าเป็นอะไร ตกใจหรือ เขานั่งข้างเตียงอย่างทำอะไรไม่ถูก มือหนึ่งดึงนางเข้าสู่อ้อมอก อีกมือก็ลูบหลังของนางเบาๆ กล่าวปลอบว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เป็นแม่คน ยากที่จะไม่ตื่นตระหนก อย่ากลัว เราจะปกป้องเจ้ากับลูก เราจะให้ท่านหมอหลวงย้ายเข้ามาอยู่ในตำหนักเจียวฟาง จะได้ดูแลเจ้าได้ทั้งวัน ไม่มิใช่ตกใจเพคะ กวนซูอี้หันไปมองฮั่วเซิงเจ๋อกล่าวสะอึกสะอื้นว่าหม่อมฉันเพียงร่ำไห้เพราะมีความสุขต่างหาก ถูกต้องร่ำไห้เพราะมีความสุข ความทุกข์ยากลำบากที่เคยประสบมา ชั่วยามเนี้ยได้สลายไปสิ้น แม้แต่รอยแผลที่สลักลึกอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ ก็ถูกขจัดออกไปจนหมด ในที่สุดลูกของนางก็กลับมาอยู่ข้างกายนางอีกครั้ง แม้ชาติก่อนได้รับการปฏิบัติจากเจ้าหลู่ลี่อย่างโหดร้ายและไร้ความปราณี การถือกำเนิดของลูกทำให้นางสามารถลืมความเครียดแค้นและยอมรับมันด้วยความยินดี และเป็นเพราะการจากไปของลูกที่ทำให้นางสูญเสียความคิดเสี้ยวสุดท้ายของการอยากมีชีวิตอยู่ นางทนกับการถูกปองร้ายเงียบๆและรอความตายเงียบๆ แต่ยามนี้นางมีชีวิตอีกครั้ง ไม่เพียงร่างกายมีชีวิต แม้แต่ดวงวิญญาณก็ตื่นขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ ในที่สุดชีวิตของนางก็สมบูรณ์แล้ว ฝ่าบาทเพคะ หม่อมฉันมีความสุขมาก พวกเรากำลังจะมีลูกแล้ว นางซบหน้าแนบแผงอกกว้างและอบอุ่นของชายหนุ่ม ล่ำไห้สะอึกสะอื้น หม่อมฉันรู้สึกเหมือนฝัน กลัวว่าหลังจากตื่นขึ้นมาแล้ว ทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องเท็จ ฮัวเสิงเจ๋อลูบแผ่นหลังที่สั่นเทาเล็กน้อยของนาง แนบใบหน้าใกล้ซอกคอของนาง กล่าวปลอบเสียงนุ่มนวลว่ามิใช่ความฝัน เจ้ายังอยู่ในอ้อมแขนของเรา สองแขนของเรารัดแน่น ในใจสับสนมิกล้าเชื่อ และยังหวาดกลัวที่จะสูญเสีย เมื่อนึกถึงอดีตที่เจ็บปวด แล้วนึกถึงความสุขในยามนี้ หัวใจของเขาก็เต้นโครมคราม ความคิดมากมายประดังประเดเข้ามา น้ำตาสองสายไหลรินโดยไม่รู้ตัว กวนซูอี้รู้สึกถึงของเหลวอุ่นร้อน ไหลเข้ามาในคอเสื้อของตนเอง คราแรกก็ตกตะลึง จากนั้นเงยหน้าขึ้นมอง ถามอย่างไม่อยากเชื่อว่า ไฉนท่านก็ทรงกันแสงด้วยเล่า เราร่ำไห้เพราะมีความสุขไม่ได้หรือ ฮัวเสิงเจ๋อเอาหน้าผาก แตะหน้าผากของฮูหยิน ถอนหายใจด้วยความพึงพอใจ มีเจ้ามีลูก ชีวิตนี้ของเรานับว่าคุ้มค่าแล้ว ขณะพูดก็ลูบท้องที่แบนราบของฮูหยินไปด้วย แล้วถามว่าเราได้ยินหรือไม่ ลูกอย่างเล็กจะได้ยินได้อย่างไรเพคะ แต่เมื่อเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาและตื้นตันใจของฮั่วเซิงเจ๋อ กวนซูอี้ก็ปฏิเสธไม่ออก จึงเลิกผ้าห่มออกและคลี่ยิ้ม ท่านฟังเถิด ฮั่วเซิงเจ๋อหัวเราะอย่างโง่งม ค่อยๆเอาหูแนบท้องของฮูหยินแล้วตั้งใจฟัง กวนซูอี้เอานิ้วสอดเข้าไปในเส้นผมของเขา ค่อยๆสาง ขณะกล่าวหยอกเย้าว่าได้ยินอะไรหรือไม่ ได้ยินลูกส่งเสียงเรียกเสด็จพ่อหรือไม่ ฮั่วเซิงเจ๋อแซงพยักหน้าได้ยินแล้ว ท่านช่างคุยโต กวนซูอี้บิดหูของเขา ท่านอยากมีลูกมากเกินไปจึงเกิดภาพหลอน ลูกยังเล็กยังไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ผ่านไปหลายเดือนท่านค่อยฟังอีกที ก็จะได้ยินเสียงจังหวะการเต้นของหัวใจของเขา บางครั้งเขาซุกซน ขยับตัวอยู่หลายที และยังเตะท่านผ่านหน้าท้องของหม่อมฉันด้วย ฮั่วเซิงเจ๋อเลิกคิ้วสูง สีหน้าประหลาดใจ มองหน้าท้องของฮูหยินอีกครั้งหนึ่ง แววตาเปี่ยมไปด้วยความนับถือ ตรงนี้เป็นที่ที่ให้กำเนิดลูกของพวกเขา สืบสายเลือดของพวกเขา ช่างมหัศจรรย์ยิ่งนัก เขาจุมพิตท้องของนางอย่างเลื่อมใส กล่าวอย่างซาบซึ้งว่า ฮูหยิน การมีเจ้าช่างดีจริงๆ กวนซูอี้ก้มลงจุมพิตพ่อของลูก สามคนพ่อแม่ลูก ห้าคำเนี้ยคุ้นคิดอย่างไร ก็ให้ความรู้สึกหวานล้ำ จงซื่อกับฮูหยินผู้เฒ่าจั่วรีบเข้าวังโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พึงสาวเท้าเข้ามาในตำหนัก ก็เห็นฮ่องเต้กำลังโอบกอดอี้อี้และพูดอะไรบางอย่างด้วยเสียงแผ่วเบา ใบหน้าของพวกเขาฉายความดีใจ ขอบตาแดงเรื่อ เห็นได้ชัดว่าผ่านการร่ำไห้มาก่อน คนทั้งคู่รีบถวายบังคม นั่งลง แล้วก็กล่าวทักทายหลายประโยค และเมื่อพูดคุยถึงการบำรุงครรภ์ก็พูดน้ำไหลไฟดับ ยามนี้ท่านท้องแล้ว มิอาจเสวยพระกยาหารง่ายๆได้อีกแล้ว ต้องเสวยพระกยาหารที่มีคุณประโยชน์ที่เหมาะสม และอย่าได้เสวยของเย็นอย่างเช่น ซานจาลำไยลูกเดือย ตะภาพน้ำ ปู ท่านผู้เฒ่าจงเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตร รู้เรื่องเกี่ยวกับพืชพันธุ์ต่างๆอย่างละเอียด ฮูหยินผู้เฒ่าจั่วจึงได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เห็นและได้ยินอยู่เป็นประจำ ย่อมต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่ง นางอธิบายวิธีการบำรุงร่างกายให้หลานสาวฟังอย่างละเอียด คนในวังมีหลากหลายประเภท นางกังวลว่าครรภ์ที่ยังไม่แข็งแรงของหลานสาว จะมีคนคิดปองร้ายเอาล่ะค่ะเพื่อนๆคะหวานก็ขอหยุดไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเซินเจียหวีแล้วก็ไทเฮานะคะ จะมีแผนการใดๆที่จะ ทำร้ายนางเอกของพวกเราบ้างอย่างน้อยก็อยากจะให้แทงแน่นอนนะคะ แต่ว่าพนัดดาคนที่หกคนที่ฮองเฮาเลือกให้กินยาผงนั่นที่เซินเจียหวีให้ไปเนาะโชคร้ายมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะโดนฮั่วเซิงเจ๋อของพวกเราสั่งคนไปเปลี่ยนยาหรือเปล่ากลายเป็นยาพิษนั่นเอง เดี๋ยวเรานะคะน่าจะมีคำตอบให้เนาะเดี๋ยวเราเอ่อไปสนุกกันต่อใน episode หน้าแล้วก็คลายปมนี้กันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีศึกอีกศึกหนึ่งนะคะเพื่อนๆก็ต้องดูว่าเพจของพวกเรานั้นจะแบบกลับมาทันไหมในตอนที่นางเอกคลอดลูกหรือว่าอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ